การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ทั้งยังมีผลต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลาย สุขทั้งหลายทั้งปวงบังเกิดขึ้นได้ ถ้าใจบริสุทธิ์หยุดนิ่ง การที่จะทำให้โลกของเรา เข้าถึงยุคแห่งสันติสุขที่แท้จริงได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติธรรม ทำใจ ให้หยุด ใจให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวที่จะเข้าสู่ภายในได้ เพราะในตัวของมนุษย์ทุกๆคน มีกายธรรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหน พูดภาษาอะไรหรืออยู่ส่วนใดของโลกก็ตาม สามารถที่จะเข้าถึงธรรมกายได้ โดยการปฏิบัติที่ถูกต้อง และทำอย่างถูกวิธี หากเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเข้าถึงธรรมกายแล้ว ก็ต้องลงมือปฏิบัติธรรม ด้วยความสมัครใจ มีฉันทะ และก็ทำด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความเพียรที่สม่ำเสมอ ก็จะเข้าถึงพระธรรมกาย ได้อย่างแน่นอน มีวาระแห่งสุภาษิต ปรากฏอยู่ในสุภัททเถราประธานที่9ความว่า ผู้ใด เอาร่มกฤษณา และมะลิซ้อน บังร่มให้เรา ในกาลที่สุด เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้นะเคลื่อนจากโลกนี้แล้ว จากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิต เขาได้เสวยราชสมบัติในชั้นดุสิตนั้นแล้ว จากไปสู่ชั้นนิมมานรดี เขาถวายดอกมะลิซ้อนอันประเสริฐสุด ด้วยอุบายนี้แล้ว จากปรารภกรรมของตนเสวยสมบัติ บุคคลผู้นี้จักบังเกิดในชั้นดุสิตนั้นอีก เคลื่อนจากชั้นนั้นแล้วจักไปสู่ความเป็นมนุษย์ พระอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยนั้น มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ ผู้มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม สร้างบุญถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ นับได้ว่า เป็นผู้ที่โชคดีที่สุด ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังถ้อยคำอันงดงามที่หลวงพ่อนำมากล่าวนี้ เป็นคาถาของพระอรหันตเถระเจ้ารูปหนึ่ง ผู้ซาบซึ้งในผลแห่งการสร้างบารมี หลังจากได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านได้ย้อนกลับไปดู บุพกรรมที่ได้ประสบมาด้วยตัวของตัวเอง แล้วท่านก็ได้กล่าวเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่า ผลแห่งบุญนั้นมีจริง ดีจริง และหากใครได้ทำก็เชื่อมั่นได้เลยว่า ต้องได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล จริงเช่นกัน เมื่อครั้งที่ท่านยังสร้างบารมีอยู่นั้น ท่านก็เป็นสัมมาทิฏฐิ เชื่อเรื่องกรรม และผลของกรรม ได้สร้างบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตามวาระโอกาส ในภพชาตินั้นๆแต่ท่านยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญพิเศษ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใดนัก ครั้นสั่งสมบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ไม่ได้ทำตัวให้เปล่าประโยชน์อย่างโมฆะบุรุษที่ดูเบา ละเลยในเรื่องการสร้างบารมี ในภพชาตินั้นๆเลย ท่านสั่งสมบุญมาเรื่อยๆ จนเป็นนิสัย รักในการสั่งสมบุญ ข้ามภพ ข้ามชาติ จนกระทั่ง มาถึงในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระ ในภพชาตินี้ ผลแห่งบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมา ส่งผลให้ท่านลงมาเกิด ในเรือนที่มีชื่อเสียง และฐานะดีตระกูลหนึ่งในยุคนั้น กล่าวได้ว่า ท่านเกิดมาอย่างผู้มีบุญ เพราะเกิดมาท่ามกลาง ความสมบูรณ์พร้อมทั้งทางรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติ ที่ผู้มีบุญจะพึงได้ ตัวของกุลบุตรนี้ก็เป็นผู้ที่ เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธา มีความเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนัก เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้ว ทางบิดามารดาและญาติพี่น้อง ก็ตกแต่งให้มีเหย้าเรือน ตามประเพณีของชาวโลกทั้งหลาย แม้จะอยู่ครองเรือน มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ แต่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างบุญเลย ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ไม่เคยลดน้อยถอยลงไป แม้แต่นิดเดียว แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส ที่จะสร้างบุญวิเศษ ที่ควรค่าแก่การจดจำเท่าใดนัก จนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประกาศพระศาสนา ไปทั่วชมพูทวีป ยังสัตว์โลกทั้งหลายให้มีดวงตาเห็นธรรม มาถึงยุคปลายแห่งพระชนชีพ พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันสุดท้าย ก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น ก็ได้มีพระสาวก ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์ และทั้งที่เป็นบรรพชิต ต่างก็มาประชุมกันมากมาย กุลบุตรนี้น่ะ มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบรรทมบนพระแท่น ซึ่งเป็นที่ปรินิพพาน และเห็นเทวดาในหมื่นจักรวาลมาประชุมกัน ก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพ จึงเข้าไปใกล้ ได้น้อมบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยดอกไม้ มีกลิ่นหอม มีดอกคนทีสอ ดอกลำเจียก และดอกอโศกเขียวขาวเป็นต้น พร้อมกับ ก้มลงถวายบังคมด้วยความเลื่อมใส อันไม่มีประมาณ ได้มองเห็นพระวรกายอันผุดผ่อง สว่างไสวด้วยฉับพรรณรังสี ท่ามกลางดอกไม้หอมที่ตนเองมอบถวาย ก็ยิ่งเกิดมหาปิติ รำพึงอยู่ในใจว่า นับว่าเป็นบุญญาลาภ อย่างไม่มีที่เปรียบ ที่เราได้สร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ยอดเยี่ยมในโลก ทรงทราบความดำริของกุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ ขณะบรรทมอยู่นั่นเอง ทรงปรารถนา ที่จะให้กุลบุตรนั้น บังเกิดมหาปิติ ยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงได้ตรัสชื่นชม อนุโมทนาและพยากรณ์ว่า ดูก่อนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใด เอาร่มกฤษณาและมะลิซ้อน บังร่มให้เราในกาลที่สุด เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้ได้สร้างบุญใหญ่ อย่างไม่มีประมาณ เคลื่อนจากโลกนี้แล้ว จากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิต เขาจะได้เสวยมหาสมบัติอันเป็นทิพย์ ในชั้นดุสิตนั้น ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน หมดอายุของชาวสวรรค์ ชั้นดุสิตแล้ว จากไปสู่สวรรค์ชั้นนิมมานรดี เขาถวายดอกมะลิซ้อนอันประเสริฐสุด โดยอุบายนี้แล้ว มองเห็นมหาสมบัติทิพย์ ก็บังเกิดมหาปิติ มองเห็นกรรมที่ตนเองได้กระทำ จากปรารภกรรมของตนเสวยสมบัติ ผู้นี้จะกลับมาบังเกิดในชั้นดุสิตนั้นอีก เสวยมหาสมบัติทิพย์อยู่อย่างนั้น จึงจะเคลื่อนจากชั้นนั้นไปสู่ความเป็นมนุษย์ ในสมัยของพระสมณโคดม พระมหานาคศากยบุตร ผู้เลิศในโลก พร้อมทั้งเทวโลก ผู้มีพระจักษุ ทรงยังสัตว์ให้ตรัสรู้เป็นอันมากแล้ว จากเสด็จนิพพานในกาลนั้น กุลบุตรนี้เนี่ย อันกุศลกรรมตักเตือนแล้วจะเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดม ในวันเป็นที่ปรินิพพาน เหมือนการเข้ามาเฝ้าเราในวันนี้ ครั้นเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จากทูลถามปัญหา ในการนั้น พระสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก ทรงให้ร่าเริง ทรงทราบบุพกรรม จากทรงเปิดเผยสัจจะทั้งหลาย เขายินดีว่า ปัญหานี้น่ะพระบรมศาสดา ทรงปรารภแก้แล้ว มีใจชื่นชม ถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วจากทูลขอบวช พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงฉลาดในธรรมอันเลิศ ทรงเห็นว่าเขามีบารมีเต็มเปี่ยม เหมาะสมที่จะบรรลุธรรมได้ ทั้งมีใจเลื่อมใสอย่างเต็มเปี่ยม ยินดีด้วยกรรมของตน จากทรงให้บวช บุคคลผู้นี้ หลังบวชไม่นานตั้งใจปฏิบัติธรรม ก็จะกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงได้ และจะเข้าถึงนิพพาน ในศาสนาของพระสมณโคดมพุทธเจ้า กุลบุตร ผู้มีศรัทธาท่านนี้ พอได้ฟังพุทธพยากรณ์อย่างนั้น มหาปิติก็แผ่ขยายไปทั่วสารพางกาย ภาพแห่งการสร้างบุญ และคำพยากรณ์ในครั้งนั้น ได้ประทับอยู่ในความทรงจำตลอดชีวิต ด้วยบุญกรรมนั้น ท่านดำรงอยู่จนสิ้นอายุไข ละจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ไปเสวยทิพยสมบัติในภพ ชั้นดุสิต และนิมมานรดี ดังคำพยากรณ์ จากนั้นก็เสวยมนุษย์สมบัติ ในหมู่มนุษย์ เวลาที่ลงมาเกิด ไม่ว่าจะย่างก้าวไปที่ใด ก็จะเป็นผู้ที่เขาบูชาด้วย ดอกไม้ทั้งหลาย ในที่ที่ตนเกิดแล้ว จนกระทั่งมาถึง พุทธุปบาทการนี้ บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยสมบัติตระกูลหนึ่ง ถึงแม้ท่านจะเห็นโทษในกามทั้งหลาย ก็ไม่สามารถออกบวชได้ จนกระทั่งวันเสด็จ ดับขันธปรินิพพาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา จึงมีโอกาส ได้เข้าเฝ้า แล้วทูลถามปัญหาพระบรมศาสดา พระองค์ก็ตอบปัญหาให้กระจ่าง และทรงประทานการบรรพชาอุปสมบท ให้เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ท่านได้บำเพ็ญเพียรไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จริงดังพุทธพยากรณ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า ปาทมุตตระทุกประการ เห็นไหมจ๊ะ ว่าในชีวิตการสร้างบารมีของนักสร้างบารมีนั้น ต่างก็มีชีวประวัติ การสร้างความดีกับเนื้อนาบุญทั้งสิ้น ท่านจะได้โอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญ และผลแห่งการบูชา เนื้อนาบุญนั้น ก็มีมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล บังเกิดเป็นผลอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนชีวิตของ พระสุภัททเถระเจ้านั้น เป็นตัวอย่างที่ลูกๆควรจะนำไปปฏิบัติตาม ยิ่งถ้าเราบูชาทั้งอามิสบูชา และปฏิบัติบูชาด้วยแล้ว มหานิสงส์นั้นก็จะยิ่งทับทวีคูณ ไม่มีประมาณ ดังนั้น ให้ตั้งใจมั่นทีเดียวว่า เราจะเอาบุญทั้งสองอย่างนี้ ให้เต็มที่ เต็มเปี่ยมบริบูรณ์กันนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มา เธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์